เรียนอาจารย์ที่เคารพ กระผม ชื่อนาย Panuwat Malingam รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่เก้าศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา วันนี้จะมานำเสนอรายงานเรื่อง ความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศ และการประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันได้มีการนำเอามาใช้ในหลายสาขาวิชาชีพ ทั้งในด้านการศึกษา ด้านความมั่นคงของชาติและการเมืองการปกครอง ด้านธุรกิจอุตสาหกรรม ด้านการแพทย์ ด้านความบันเทิง การทำงานการศึกษาหาความรู้ ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในปัจจุบันดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานราชการต่างๆ ก็นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในการติดติดต่อประสานงานกับทางราชการ ในธุรกิจเอกชนทางด้านการโรงแรมและการท่องเที่ยว การให้บริการข้อมูลข่าวสาร การและการบริการลูกค้าผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต ทำได้อย่างได้สะดวกรวดเร็วทันเหตุการณ์ หนึ่งครับ ด้านการศึกษา การนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในงานด้านการศึกษา เทคโนโลยีสารสนเทศที่นำมาใช้สำหรับการเรียนการสอน เป็นการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่หลายอย่างสอนด้วยอุปกรณ์สื่อที่ทันสมัย ห้องเรียนสมัยใหม่มีอุปกรณ์วิดีโอโปรเจคเตอร์ มีเครื่องคอมพิวเตอร์ มีระบบการอ่านข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์แบบต่างๆ รูปแบบของสื่อที่นำมาใช้ในการเรียนการสอนมีหลายมีหลากหลายขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการนำมาใช้งาน เช่น คอมพิวเตอร์ช่วยสอน อิเล็กทรอนิกส์บุ๊ก วิดีโอเทเลคอนเฟอเรนซ์ ระบบวิดีโอ ออนดีมานด์ การสืบค้นข้อมูลในคอมพิวเตอร์และระบบอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ช่วยสอน เป็นการนำเอาเทคโนโลยีรวมกันรวมกับการออกแบบโปรแกรมการสอนมาช่วยสอนซึ่งเรียกกันโดยทั่วไปว่าบทเรียน การจัดโปรแกรมการเรียนการสอนโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน ปัจจุบันมักอยู่ในรูปแบบสื่อผสม ซึ่งหมายถึงการนำการนำเอาการนำเสนอได้ทั้งสองข้อความเสียงเคลื่อนไหว วิดีโอเทเลคอนเฟอเรนซ์ หมายถึง การประชุมทางจอภาพ โดยใช้เทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัย เป็นการประชุมร่วมกันระหว่างบุคคลหรือคณะบุคคลที่อยู่ต่างสถานที่ และห่างไกลโดยใช้สื่อทางด้านมัลติมีเดีย ที่ให้ทั้งภาพและเคลื่อนไหว ภาพนิ่ง เสียง และข้อมูลตัวอักษร ในการประชุมเวลาเดียวกัน เป็นการเป็นการสื่อสารสองทาง จึงทำให้ดูเหมือนว่าได้เข้าร่วมประชุมร่วมกันปกติ การสืบค้นข้อมูล ปัจจุบันมีการกล่าวถึงกระบวนการสืบค้นข้อมูลเป็นข้อมูลกันอย่างมาก แม้ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็มีการประยุกต์ใช้เพราะสามารถสร้างเป็นหลักฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เก็บได้ทั้งภาพและเสียง และตัวอักษร มีระบบการเรียกค้นที่มีประสิทธิภาพ โดยใช้เครื่องดัชนีแบบลำดับชั้นภูมิโดยทั่วไปใช้ไฮเปอร์เท็กซ์ในการสืบค้นข้อมูลโดยทั่วไปได้สะดวกและรวดเร็ว อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ซึ่งประกอบด้วยเครือข่ายย่อยและเครือข่ายใหญ่สลับซ้อนมากมาย โดยใช้ในการติดต่อสื่อสาร ข้อข้อความ รูปภาพ เสียง และอื่นๆ ผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ มีผู้ใช้งานกระจายกันทั่วโลก ปัจจุบันมีการนำระบบอินเทอร์เน็ตมาใช้ในการศึกษากันทั่วโลก สอง ด้านการแพทย์ งานด้านสาธารณสุขเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ระบบบริหารได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้งานในด้านต่างๆ เช่น การลงทะเบียนผู้ป่วย การสร้างเครือข่ายข้อมูลทางการแพทย์ แลกเปลี่ยนข้อมูลของผู้ป่วย การให้คำปรึกษาทางไกลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีสารสนเทศจะช่วยให้แพทย์สามารถเห็นหน้าหรือท่าทางของผู้ป่วยได้ ช่วยส่งให้ข้อมูลที่เป็นเอกสารหรือภาพเพื่อประกอบการพิจารณาของแพทย์ได้ ระบบแพทย์ทางไกล ระบบแพทย์ทางไกล เป็นการนำเอาความก้าวหน้าทางด้านการสื่อสารโทรคมนาคมมาประยุกต์ใช้งานทางการแพทย์ โดยการส่งสัญญาณผ่านสื่อ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณดาวเทียมหรือใยแก้วนำแสง ควบคู่ไปกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระบบการศึกษาหรือปรึกษาแพทย์ทางไกล ระบบการปรึกษาแพทย์ทางไกล เป็นระบบการปรึกษาระหว่างโรงพยาบาลกับโรงพยาบาล ระบบเชื่อมเครือข่ายข้อมูลและโทรศัพท์ ระบบเชื่อมเครือข่ายข้อมูล เป็นระบบการใช้เชื่อมต่อจากโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งเป็นการจุดติดตั้งของ ห้า โครงการ สาม ด้านความมั่นคงของชาติและการเมืองการปกครอง ด้านกฎหมายและการปกครองใช้เทคโนโลยีสารสนเทศสรุปคดีว่าใครฟ้องใครเรื่องอะไร ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ ศาลฎีกา ตัดสินว่าอย่างไร หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะช่วยงานได้อย่างหลายอย่าง เช่น ต้องการทราบว่ารัฐรัฐธรรมนูญฉบับไหนเหมือนหรือแตกต่างกับฉบับไหนมากน้อยเท่าใด ด้านด้านรัฐสภา เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการสนับสนุนและการดำเนินงาน บทบาทด้านการพัฒนาประชาธิปไตยเป็นอย่างมากต่องานรัฐสภา ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านนิติบัญญัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ รัฐสภาได้มีการปรับปรุงระบบงานใหม่พร้อมดึงเอาคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในงานงานสภา ศึกษาวิเคราะห์ระบบงานรัฐสภาทั้งหมดและจัดตั้งศูนย์คอมพิวเตอร์ ขึ้นมากำกับดูแลงานด้านคอมพิวเตอร์ พร้อมทั้งพัฒนาฐานข้อมูลรัฐสภา ด้านการทหารกองบัญชาการสูงสุด การนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในด้านการทหารแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ด้านการสื่อสารและภูมิศาสตร์ มีการจัดการมีการจัดการนำเอาดาวเทียมทหารมาใช้เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางการทหาร จำลองลักษณะภูมิประเทศ และภูมิศาสตร์ในภูมิภาคต่างๆของประเทศ เพื่อความสะดวกในการจัดทำยุทธยุทธภูมิและการวางแผนป้องกันประเทศ สี่ ด้านอุตสาหกรรม และด้านธุรกิจ การนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในด้านธุรกิจ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศกับงานธุรกิจ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศกับระบบงานในองค์กรและการและงานด้านบริหารในโลกยุคใหม่ มีการแข่งขันอย่างรุนแรง ทำให้การค้าและการดำเนินธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงองค์กรต่างๆ เริ่มพยายามเปลี่ยนแปลงให้ก้าวหน้าทันยุคของการค้ารูปแบบใหม่ โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อเพิ่มช่องทางการค้าและการตลาด และการบริการไปสู่กลุ่มลูกค้าทั้งเก่าและใหม่ เป็นการสร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้า คำว่า อีคอมเมิร์ซ จัดเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้องค์กรได้เปรียบคู่แข่งขัน ห้า ด้านการบันเทิง ด้านความบันเทิงนั้น ได้นำเอานวัตกรรมด้านเทคโนโลยีและเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ก่อให้เกิดรูปแบบของ อี ซินีมา เป็นการบริการสมาชิกหรือลูกค้าแบบออนไลน์ เช่น การจองตั๋วหนังออนไลน์ การเลือกที่นั่งผ่านทางเว็บไซต์ การชำระค่าบริการผ่านทางบัตรเครดิต นอกจากการจองในระบบออนไลน์แล้ว ยังสามารถใช้บริการในระบบโทรศัพท์ได้อีกด้วย เช่น ฟังเพลง ดูหนังในโรงภาพยนตร์ ละครเวที เครื่องรับวิทยุ เป็นต้น หก ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ วิศวกรที่ต้องการศึกษาพฤติกรรมบางอย่างของสิ่งมีชีวิต รวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆ เช่น ศึกษาการกระจายถิ่นอยู่ของนก การกระจายของแบคทีเรีย การสร้างอาณาจักรของมด ชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ป่าต่างๆ การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ตลอดจนระบบนิเวศวิทยาความสนใจในการจำลองความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิต ได้มีมานานแล้ว เริ่มตั้งแต่ครั้งจอห์น พอยแมน ผู้เป็นนักคณิตศาสตร์เสนอแนวคิดทำให้เครื่องจักรทำงานโดยอัตโนมัติ โดยภายใต้โปรแกรมซึ่งเป็นรากฐานเครื่องมือคอมพิวเตอร์จนถึงปัจจุบัน เจ็ด ด้านภาครัฐ ในสังคมปัจจุบันน้อยคนนักที่ไม่เคยได้ยินคำว่า เทคโนโลยีสารสนเทศ แต่ในคำจำกัดความนั้น ความหมายที่ครอบคลุมรวมถึงความรู้ในกระบวนกระบวนงานที่อาศัยเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ การติดต่อสื่อสาร การนำข้อมูลมาใช้ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในทุกๆด้าน ซึ่งจะส่งผลต่อความได้เปรียบเสียเปรียบทางเศรษฐกิจ สังคม และคุณภาพชีวิตของประชาชน พัฒนาการที่เกิดขึ้นและอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีสารสนเทศก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายทั้งในภาคเอกชนและภาครัฐ ภาคเอกชนได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างเต็มศักยภาพในการแข่งขัน ผลิตสินค้าและบริการเพื่อสร้างคุณค่าความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า ขณะที่ภาครัฐยังไม่ได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศมากนัก ในการสร้างและนำเสนอบริการสาธารณะแก่ประชาชน ซึ่งอาจเป็นจุดด้อยของภาครัฐที่ยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างทั่วถึง ผลกระทบของเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีต่อองค์กรนั้นสามารถอธิบายได้ดังนี้ เทคโนโลยีสารสนเทศสามารถเพิ่มศักยภาพในการผลิตไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนั่นคือการผลิตสินค้าหรือบริการในปริมาณเท่ากัน แต่จะใช้แรงงานและต้นทุนน้อยลง เทคโนโลยีสารสนเทศช่วยให้ผู้บริหารสามารถสอดส่องดูและความและควบคุมบุคลากรในองค์กรได้อย่างทั่วถึง รวมทั้งยังช่วยสนับสนุนการรวมอำนาจในการบริหารและกระจายการตัดสินใจพร้อมๆกัน ดังนั้นเราอาจจะกล่าวได้ว่าเทคโนโลยีสารสนเทศได้เข้ามามีบทบาทสูงสูงขึ้นอย่างมากในการดำเนินงานและการตัดสินใจของคนในสังคม ปัจจุบันจึงเรียกว่าสังคมสารสนเทศ ซึ่งหมายถึง ที่สาร ที่สารสนเทศกลายเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงหน่วยต่างๆในการในสังคมเข้าด้วยกันและสร้างสังคมขับเคลื่อนด้วยสารสนเทศจึงมีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้ทราบว่าหมายถึงอะไรประกอบด้วยอะไรมีบทบาทและความสำคัญและความจำเป็นอย่างไรในปัจจุบันและอนาคต การจัดระบบสารสนเทศที่ดีจะช่วยให้การบริหารงานและ เป็นไปเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ